สวีดัสสวัสดีนะจ๊ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วปั่นไปดิสล็อตนะผมวันนี้นะครับมาเล่นเกมตลาดน้ำนะครับผมทุนที่ 36,000 6,000นะครับผม <laughs> จะ600ไปแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาสตาร์ทที่ bet 240กันไปเลยดีกว่ากดเทเบิลกันไปด้วยนะครับผมเกมนี้ scatter 4ตัวเท่านั้นนะเห็นไหมครับ ไปกันเลยดีกว่าที่30หมุนเลยนะผมไปกันเรื่อยๆไปกันยาวๆนะฮะวันนี้นะครับวันนี้นะโอ้ที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลยนะผมผู้สนับสนุนของตอสวันนี้นะยูฟ่า 5T นะผมใครที่สนใจอยากเล่นตามตอสนะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะตอสจะแปะไว้ให้รัวๆนี่ไงโอ้โหเปิดมาก็รัวๆไปเด้เปิดมาก็รัวๆไปเด้ โอ้โห โยโยโอ้โห scatter เข้า เฮ้ย กดไปกี่ทีอะ เฮ้ยทุกคน ฮัลโหล อะไรวะ scatter เข้าเฉยเลย ไอ้เหี้ย คือแบบ ผมจะบอกให้นะครับ ดวงโคตรดีอะวันเนี้ยไอ้เชี่ยอยู่ๆก็เข้าไอ้สัตว์ เอ้ยไอ้เหี้ยขออภัยคำหยาบนะไปดี 1,900เลยว่ะช็อตนี้ยังไงโอ้โห ถ้ากินต่อนี่แบบม่วงๆนะโอ้โหดอกสีม่วงเนี่ยโอ้โห ขอจัดให้อีกสักดอกได้ไหมอีกสักดอกได้ไหมครับอีกสักดอกไปดีคูณไปดิคูณไปดิต่อไปดิ คูณไปดิยังไงต่อไปดิโอ้โห big win ไปแล้วนะผม โอ้โหอะไรวะแป๊บๆได้เงินกินหนมแล้วนะไอ้อะ ที่สำคัญนะครับทุกคน เนี่ยแบบอาจจะไปเคยแบบโดนเว็บ พวกเอเจนต์อะไรเอเย่นอะไรเงี้ยหลอกเอานะทุกคนก็ระวังตัวกันด้วยนะครับก็เล่นอะไรก็ดูกันด้วยนะครับผมอย่าหลงผิดนะครับผม เล่นได้นะครับผมเล่นแต่พอดีนะครับผมได้ก็เลิกนะครับเสียก็พอนะอย่าไปโลภมันมากนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ได้อะไรเลยนะครับผมเพราะว่าตอนก็เคยเป็นมาก่อนนะครับ total win จบไปเท่าไหร่นะครับ โอ้โห 13,000นะครับผมโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะกดไปกี่ทีอะ9ทีนะเมื่อกี้นะครับผมสุดท้ายนะต้องแพ้4คูณ100หมื่นนะเพราะว่าตอสตีไปก่อนนะผมและที่สำคัญนะวันนี้นะผู้สนับสนุนของตอสยูฟ่าเบ็ด ยูฟ่า 5 ทีนะผม ฝากถอนโอนไว้ไม่มีสะดุดนะผมไว้เจอกันพรุ่งนี้นะผมคลิปต่อไปนะบ๊ายบาย